สวัสดีค่ะ พบกับพี่ Nui กันอีกแล้วนะคะ และวันนี้เนี่ยก็เป็นคำถามของน้องปาหนันจันทภักดีค่ะ ปาหนันเนี่ยเขาถามมานะคะว่ามีคำสามคำค่ะก็คือ loose, lose และ lost ใช้อย่างไรคะ ก่อนอื่นนะคะ พี่ Nui ขอตัดตัวเลือกที่ไม่เข้าพวกในเรื่องของความหมายไปก่อนค่ะ ขอตัด loose ค่ะ loose นะคะ เพราะว่าคำนี้เนี่ยมันแปลว่าหลวมค่ะ ในขณะที่ตัวอื่นๆเนี่ยจะหมายถึงสูญหายหรือว่าพ่ายแพ้นะคะ เกี่ยวกับความสูญเสียค่ะ โดย loose นะคะ หมายถึงหลวมเป็นคำบอกสภาพค่ะ The shirt is too loose ก็คือเสื้อตัวนี้เนี่ยมันหลวมเกินไปค่ะ การบอกไซส์นะคะ มันก็มีอยู่ 3 คำค่ะ คือ loose หลวมนะคะ fit พอดีค่ะ และ tight ก็จะแปลว่าคับนะคะ สังเกตนะคะ fit เนี่ยนะคะ จะแปลว่าพอดีในคอนเซปต์ของฝรั่งค่ะ ส่วนคนไทยเนี่ย fit มันจะแปลว่าคับนะคะ ทีนี้เนี่ยเราก็จะเหลือแค่ lose กับ lost สองตัวนี้นะคะ แปลว่าสูญหายหรือพ่ายแพ้ค่ะ 3 ช่องของมันคือ lose, lost, lost แบบนี้ค่ะ มาดูช่องแรกกันก่อนนะคะ คือ lose เป็น se นะคะ แปลว่าทำหายหรือว่าพ่ายแพ้ค่ะ ช่องที่ 1 นะคะ They lose a chance to win พวกเขาเนี่ยสูญเสียโอกาสในการที่จะชนะค่ะ ไว้พูดตอนไปดูแข่งกีฬาก็ได้นะคะ ส่วน lost จะเป็นช่องที่ 2 และช่องที่ 3 นะคะ หรือว่าจะเป็น adjective บอกสภาพถึงอะไรที่สูญหายหรือว่าพ่ายแพ้หรือแม้แต่หลงทางก็ได้ค่ะ ดูตัวอย่างกันนะคะ I lost one of my pens last week ก็คือฉันเนี่ยทำปากกาหายไป 1 ด้ามค่ะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ อันนี้เนี่ยใช้เป็นกริยาช่องที่ 2 นะคะ พูดถึงอดีตก็คือ last week สัปดาห์ที่แล้วนั่นเองค่ะ หรือจะบอกว่า I've just lost one of my pens ก็คือว่าฉันเนี่ยเพิ่งจะทำปากกาหายไป 1 ด้ามค่ะ อันนี้สังเกตนะคะ พี่ Nui ใช้ has have บวกด้วยกริยาช่องที่ 3 นะคะ ก็คือเป็น present perfect บอกถึงเหตุการณ์ที่มีผลกระทบมาถึงปัจจุบันนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ขอใช้ lost ในอีกความหมายหนึ่งค่ะ I am very lost in this class ก็คือฉันเนี่ยรู้สึกสับสนงงงวยอันนี้คือเรียนไม่เข้าใจนะคะ ไม่ได้แปลว่าหลงทางค่ะ คือเราขอใช้ lost เป็น adjective บอกสภาพค่ะ พี่ Nui ขอแถมให้อีกหนึ่งตัวนะคะ ก็คือ loss loss หมายถึงความสูญเสียค่ะ ดังนั้นเป็นคำนามนะคะ ความสูญเสีย This is a great loss for me ก็คือนี่เป็นความสูญเสียครั้งใหญ่เลยสำหรับฉันค่ะ ใช้ loss นะคะ มาถึงตรงนี้นะคะ น้องๆก็คงรู้แน่เลยว่าพี่ Nui มีกลอนมาช่วยจำกันอีกแล้วค่ะสำหรับวันนี้ก็เป็นกลอน loose lost loss นะคะ ไปกันเลยค่ะ loose lost lost ทำหายหรือพ่ายแพ้ กริยาแน่มี 3 ตัวอย่ามัวหลง หากเป็น lost คือนามไงไม่ต้องงง หมายตรงๆ ความสูญเสียและเหี่ยใจค่ะ วันนี้นะคะน้องปาหนันเจ้าของคำถามของเราค่ะ ก็รับหนังสือเล่มนี้ไปเลยพิชิต grammar ตัวแม่จากพี่ Nui หนึ่งเล่มนะคะ ทีมงานจัดส่งให้ถึงบ้านเลยค่ะ และถ้าใครมีคำถามดีๆเรื่องของภาษาอังกฤษนะคะ อย่าลืมค่ะ นึกถึงพี่ Nui ก็ส่งอีเมลมาที่นี่ englishbreakfast@thaipbs.or.th ค่ะ หรือว่าจะแวะมาเป็นเพื่อนกันก็ต้องที่ Facebook ค่ะ www.facebook.com/ebgang นะคะสำหรับวันนี้พี่ Nui ก็ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย